สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเอี่ยไผ่ล้อมนะครับ วันนี้จะมาแนะนำการ ดูแพะหลวงพ่อลัดวัดหนองกระบอกนะครับ สวัสดีครับผม นี่อยู่กับผมเหมือนเดิมครับเอี่ยไผ่ล้อมครับผม วันนี้ก็จะมาสอน วิธีการดูแพะบรามั่น ศิลป์ของลุงผ่องนะอันนี้ลุงผ่องนะพี่นะไม่ใช่ลุงผัน ลุงผันจะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนี้เอาลุงผ่องมาให้ดูก่อน เรียกแพะบรามั่นเนี่ย รู้สึกจะจัดสร้างทั้งหมดนะสามร้อยเจ็ดสิบห้าตัวครับผม สำหรับแพะของ ศิลป์บรามั่นของลุงผ่องเนี่ย ครับผมแถวบ้านผมเรียกว่าแพะมีหำกันใช่ไหม หำจะโดดเด่นเลยนะผม อันดับแรกนะหนึ่งเลยรู้จักศีลก่อนที่ผมได้บอกไป ศีลนี้เอ้ย ศีลนี้เรียกศีลอะไร อ่า ศีลลุงผ่องนั่นเองครับผมดูดูเพราะเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครดูหน้าตาจะเป็นเรียกศีลบรามั่น มันจะเหมือนบัวบัวบรามั่นเนี่ยนึกออกไหม มันจะมี มีหำโดดเด่นเลยครับ เห็นไหม ดูดูทั่วไป อันดับแรกคือเรียนรู้ศีล ที่ผมสอนไปนะ สอง <coughs> ดูรอยเครื่องมือ เห็นไหมรอยเครื่องมือ ดูรอยเครื่องไม้เครื่องมือนะผม อือฮึ สามดูความเก่าเป็นธรรมชาติอ่าเห็นไหม ดูความเก่าเป็นธรรมชาตินะแตกลั่น อืม คือผมบอกเทคคือผมจะบอกเทคนิค ส่วนตัวผมเลยนะ ที่ดูปั๊บจ่ายเงินได้เลยนะไม่ต้องดูนานนะดูสินก่อน สินถูกคือแท้เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พี่จำไว้เลยนะสินถูก คือแท้เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน อีกเปอร์เซ็นต์หนึ่ง เราก็ดูตัวจริงว่าเอ้ย มาส่องแล้วเออโอเค ความเก่ามันได้ความธรรมชาติธรรมชาติมันได้พิจารณาประกอบไป อันนั้นน่ะ คือหนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้น สินถูกก็คือแท้เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วเพราะว่าของเก๊ครับทำไม่ได้ แกะไม่เหมือนพี่ของเก๊ไงก็แกะไม่เหมือน ไม่มีทางเหมือนนะ ผมเห็นมาเยอะ เนี่ย ผมเล่นมายี่สิบกว่าปีเนี่ยผมเห็นมาเยอะแพ้เนี่ย ผมซื้อเนี่ยตัวสามร้อยสมัยก่อนแบบเนี้ย สามร้อยขายห้าร้อยขายพันหนึ่ง เนี่ยสิบปีให้หลังเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยเหรอบามันแบบนี้เหรอ เขาเขาดำสองสีแบบนี้เหรอเล่นกันก็สี่ห้าหมื่นนะพี่คิดสภาพดูดิ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าไม่มีใครซื้อนะพี่ มีคนซื้อนะครับ แถวบ้านผมเนี่ยขอให้ ขอให้ไปบอกเถอะ ซื้อหมด อืมแล้วผมก็ซื้อด้วยใครมีก็ส่งมาบามันเนี่ย เพชรสวยเนี่ย แต่อาจจะไม่ซื้อถึงห้าหมื่นนะพี่อาจจะมีเออ ซื้อก็ทั่วไปเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะสามหมื่นสามหมื่นห้าสี่หมื่นอะไรเงี้ยแล้วแต่สภาพความสวย แต่สวยๆอย่างเงี้ยผมซื้อ ผมซื้ออยู่ที่สามหมื่น แบบนี้นะ ซื้อเข้าซื้อเข้าประมาณนั้นนะผม แต่ขายออกกันก็แล้วแต่สี่หมื่นห้าหมื่นแล้วแต่มือใครขายพี่ แต่อย่างผมอะ ผมไม่ค่อยขายซื้อเก็บอย่างเดียว เพราะผมใช้แล้วเกิดพุทธคุณพี่ ใช่ผมชอบส่วนตัวด้วย นี่ผมมีเยอะนะศีลบรามั่นเนี่ยผมเก็บไปเยอะ ผมชอบมากพี่มันหายาก มัน เสน่ห์มันแรงอ่ะใช้แล้วเสน่ห์มันแรงอ่ะสาวๆติด สินเนี้ยนิยมมากพี่ ทางระยองเนี่ยนิยมมากเลยพี่หายากด้วย เรียกศีลบรามั่นนะพี่ดูลักษณะไหม ดูศีลก่อน ดูศีลให้ใช่ แล้วความเก่าธรรมชาติฮะ มาเครื่องมือกับองค์ประกอบ ของเก๊ไม่เหมือนพี่ไม่มันทำได้ ผมบอกให้เลย ดูสวยไหม ลองศึกษาคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมสอนไป แล้วพี่จะรู้ว่าเอ้ย มันจริงอย่างที่พี่เอ๋พูดเว้ย ใครมีอยากจะขายผมส่งมาเลยนะ ซื้อหมดนะครับผม ราคาก็แล้วแต่สภาพแล้วแต่ความสวย ไม่สวยน้อยก็ถูกหน่อยสวยมากก็แพงหน่อยแล้วแต่ผมซื้อหมด เพราะผมชอบครับผมส่วนตัวเลย ผมใช้แล้วผมทำธุรกิจเจริญรุ่งเรือง อือ ทำอะไรก็กำไรอะผมก็ชอบชอบครับผมลองส่งมาดูครับผมโอเค วันนี้ก็ เนี่ยลองดูพี่ลึกๆเห็นไหมนี่อันนี้ตูมให้เห็นลึกๆเลยเนี่ย ดูลักษณะไหม คือพี่ดูสินให้มันถูกต้องอ่ะนั่นแหละ กัดแท้กัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ไม่ใช่ แล้วพี่จำไว้เลยสายวัดหนองกระบอก ทุกหลวงพ่อไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่ออ่ำหรือหลวงพ่อลัด ไม่มีจานพี่ ถ้ามีจานนี่คือเก๊เลย แล้วพี่เล่นเนี่ยก็คือเล่นให้ศีลมันถูกก่อน ส่งมากันเยอะมากพี่วันหนึ่งเป็นสิบยี่สิบคนโห แพะสนามพระทั้งนั้นนะศีลมันไม่เหมือนนะ มันไม่มีในสารระบบพี่ เนาะ ฝากเอาไว้นะแบบนี้นะ คือศีลนี้ถูกแล้วส่งมาเลยเอออย่างเงี้ยคือแท้แน่นอน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ผมบอกอะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือพิจารณารอยเครื่องมือ อ่าแล้วก็ความเป็นธรรมชาติ เนาะ โอเคครับผมวันนี้ก็แค่นี้นะครับผม